สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอิดจากบริษัท Ourgreenfish นะครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมจะมาทำการอัปเดต Product Feature ใหม่ๆของ Line CRM กันนะครับ ว่าในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยเรามีอะไรฟีเจอร์ไหนน่าสนใจที่อัปเดตกันบ้างนะครับผม อย่างฟีเจอร์แรกเลยก็คือฟีเจอร์ Record Sidebar นะครับ ก็คือการอัปเดตข้อมูลผ่านบนแชท Line Littlehelp นะครับผม หรือว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราจะต้องอัปเดตข้อมูลผ่านใน HubSpot เท่านั้น แต่ว่าตอนนี้ Littlehelp เขาได้อัปเดตตรงด้านขวานะครับ เพื่อให้เราสามารถอัปเดตผ่านตรงนี้ แล้วก็ไม่ต้องเปิดหน้าเบราว์เซอร์ของ HubSpot ใหม่มา เพื่ออัปเดตข้อมูลคนที่เราแชทด้วยนะครับผม ตรงนี้จะสะดวกสบายในการอัปเดตข้อมูลลง HubSpot เลยนะครับผม แต่ว่าข้อจำกัดของมันก็คือ จะมีแค่บางข้อมูลเท่านั้นนะครับ ที่เราสามารถอัปเดตตรงด้านขวาคนในแชทของเรานะครับผม อย่างเช่นพวกชื่อนามสกุลนะครับ อีเมล เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็พวก contact owner life cycle state ประมาณนี้นะครับผม ส่วนถัดมาก็คือฟีเจอร์ Script to Message นะครับผม ก็คือตอนนี้เราสามารถส่งทั้งข้อความพร้อมกับรูปได้เลยนะครับ อย่างเช่นปกติเราเวลาเราตั้ง Auto Response นะครับ เราต้องเลือกว่า Auto Response นั้นเราจะส่งข้อความหรือว่าส่งเป็นรูปนะครับ มันไม่สามารถส่งได้ ทั้งรูปทั้งข้อความนะครับผม แต่ว่าตอนนี้เราสามารถเขียน JSON หรือว่าสคริปต์นะครับ ที่สามารถนำข้อความกับรูปส่งพร้อมกันได้เลยนะครับผม อันนี้จะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับ ส่วนถัดมาก็คือฟีเจอร์ที่หลายๆ คนเรียกร้องกันมาเยอะเลยนะครับผมก็คือเป็นเรื่องของการแจ้งเตือนนะครับบน mobile นะครับผม ก็คือตอนนี้ทาง Littlehelp เขาได้อัปเดตนะครับสำหรับเครื่อง Android นะครับ ว่าเวลามีใครแชทเข้ามานะครับ ผ่านแอป Littlehelp เราเนี่ยครับก็จะมีแจ้งเตือนนะครับ เป็นแบนเนอร์เหมือนในรูปเลยนะครับผม อันนี้จะช่วยให้เซลล์หรือว่าแอดมินนะครับที่ตอบลูกค้าเนี่ยรู้ว่าเรามีใครทักมาบ้างนะครับผม วันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอนะครับ ถ้าท่านใดมีติดปัญหาการใช้งานส่วนไหนนะครับ ก็สามารถติดต่อเราได้นะครับ พิมพ์ลงมาในกลุ่ม onboard หรือว่าสแกน QR code แล้วก็เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับผม งั้นวันนี้อิดขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ